สาวคนหนึ่งไปร้องเพจสายไหมต้องรอดค่ะ เธอบอกว่าเธอถูกยูทูบเบอร์ชื่อดังในโลกออนไลน์บุกเข้ามาที่ห้องเคาะเคาะเคาะขอเข้าไปข้างในหน่อย อยากจะมาตามหาแฟน แต่เธอน่ะไม่เปิดให้ทำให้ยูทูบเบอร์หัวร้อนอารมณ์เสียนะคะทำลายข้าวของทุบจนกระจกแตกค่ะ
เปิดร้านอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
เปิด
ไม่เปิดค่ะ
ไปเปิด เมียเปล่า เมียเปล่า
ไม่อยู่
เปิดไอ้เรื่องกูมีเปล่า
หนูเปิดไม่ได้จริงๆพี่
ทำไม ไอ้กลัวจับหน้าตายอยู่เปล่า
หนูรู้ว่าพี่ไม่กลัว
อยู่หรือเปล่า
อืม
ไม่เปิดใช่ไหมทุบเลย
อืม
นี่เป็นเสียงชายที่ยืนโวยวายอยู่หน้าห้องพัก อ้นโค้กซีโร่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำแล้วมาทำคอนเทนต์ในโซเชียล
อืม
เขาค่อนข้างที่จะดังเลยนะคะเพราะว่ามีผู้ติดตามมากเกือบ 800,000 คนนะคะ วันเกิดเหตุคือ 26 กันยายนที่ผ่านมาค่ะช่วงเวลาประมาณตี 4นายอ้นไปตามหาอดีตแฟนสาวที่ห้องของเพื่อนแฟนนี่คือห้องของเพื่อนแฟนเป็นผู้หญิงนะคะอยู่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าเพื่อนของอดีตแฟนสาวของนายอ้นไม่ยอมเปิดประตูให้พอเธอไม่เปิดนายอ้นก็ทุบกระจกห้องจนแตกเสียหายไปหมดแล้วยังเอาเศษกระจกบานเกล็ดปาใส่เธอพูดขู่ด้วย บอกจะลองดีใช่ไหม ก่อนกลับยังบอกเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาจ่ายค่ากระจกให้แล้วก็เดินลงไป
อืม
คือบังคับให้เปิดประตูพอไม่เปิดประตูเขาก็ยิ่งทุบกระจกแล้วเขาก็รวบกระจกอะค่ะเคลี้ยงเข้ามาข้างในใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเขามีการขู่เราด้วย
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าต่อไปเนี้ยชีวิตจะไม่ได้มีความสงบสุขเลยจะมาทุกวันถ้าคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมาทำลายข้าวของมาวุ่นวายชีวิตพวก จะไปอยู่กับใครคบกับใครไม่ได้เลยเพื่อนก็มีผัวใหม่ไม่ได้ถ้ามีผัวใหม่จะจัดการผัวใหม่พวกให้หมด
โอ้โห ผู้เสียหายเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงหัวค่ำนายอ้นเนี่ยบุกมาที่ห้องก่อนมาขอคืนดีกับอดีตแฟนซึ่งเพื่อนของเธอก็ยอมตามกลับไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนายอ้นใช้รองเท้าแตะปาใส่เธอ
อืม
บอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนกีดกัน จากนั้นตีหนึ่งกลับมาใหม่ ประมาณตีหนึ่งเพื่อนสาวก็หนีนายอ้นกลับมาที่ห้องของเธออีกครั้งจนกระทั่งนายอ้นเนี่ยมาตาม แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
ครับ
เปิดหน่อยอยู่หรือเปล่าไม่เปิดทุบกระจก
อืม
เบื้องต้นคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็พาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เพื่อติดตามยูทูบเบอร์รายนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
โหนี่ถ้าเปิดออกมาแล้วเราก็ไม่รู้เลยนะอารมณ์กำลังเดือดเลยกำลังร้อนเลยนะครับ
ค่ะ